คนมักจะพูดกันเสมอ ว่าชาตินี้กรรมชั่วของเราไม่มีกรรมดีไม่ปรากฏ ก็หมายความว่าการเกิดมาแล้ว เราไม่ทำความชั่วแต่แล้วเราก็ไม่ทำความดี อย่างนี้เราก็จะมีความสุขทั้งในชาตินี้และชาติหน้า แต่ความจริงความคิดอย่างนี้เป็นของผิด ไม่ใช่ถูกแต่คนเราที่จะเกิดมาได้นี่เพราะอาศัยผลสองประการ คือหนึ่งมีศีลห้า หรือว่ามีกรรมบท10อย่างใดอย่างหนึ่งมาแล้วเราจึงเกิดเป็นคน ที่เราจะมีทรัพย์สินมากบ้างหรือน้อยบ้างก็ตามทีที่เรียกว่าพอจะมีจะกินได้ ก็เพราะอาศัยของทานความดีในการเกื้อกูลซึ่งกันและกันในการก่อน